วันนี้เราจะมาปอกทุเรียนกันครับ
วันนี้เราจะมาปอกทุเรียนกันครับสั่งมาจากเพจเพจหนึ่งนะคะ
แต่ยังไม่
เดี๋ยวเราจะให้น้องมีปอกข้างนอกลูกมันเหม็นเหม็น อ่ะเอาไปวางเลย น่าอุ๊ยทับโทรศัพท์พี่ปู
ไม่โดน เราจะมาแกะกันครับ
ระวังนะครับ
ระวังมีดครับ
กลิ่นเหม็นชุนเลย
พี่นาคินไม่ชอบกินทุเรียนนะคะ แต่ว่าพี่นาคินก็อยากจะลองแกะทุเรียนดูนะคะ พี่ปูคนสวยค่ะ
ยังไม่ละอาบหน้าอาบ น้ำเลยนะจ๊ะ
มันสุกหรือยังล่ะพี่ปู
นี่นะคะแม่ค้าเดี๋ยวเขาทำให้ดู
กลิ่นโคตรเหม็นเลย
นะคะ
<laughs> แม่ค้าขายทุเรียนจ้า
บอกเลยนะ
อันนี้สุกแล้ว
เดี๋ยวให้ปุกกี้ลองกรีดดูก่อนนะมันเป็นเนื้อยังไง
พี่นาคินวางมีดก่อนลูกเสียวเสียวเสียวมีด เดี๋ยวให้พี่ปูลองกรีดดูก่อน
มันต้องมีถุงมือ
อย่านะ
ต้องมีถุงมือไหมอ่ะ
ป๊อป ป๊อป
สุกยังไงพี่บุ๊คอันเนี้ย
เข้าใหม่แรงๆบุ๊บบุ๊บสุกบุ๊บบุ๊บ พี่ปูเรียนมา
<laughs> พี่นาคินจะทำอย่างนั้น ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ว้ายอย่าอย่างนั้นครับ
ไม่ใช่อย่างนั้นเอาให้พี่ปูทำ
เดี๋ยวเนื้อมันแตก
น้องภูมินชอบกินทุเรียนนะคะ
โอ๊ยพี่บุ๊คทำได้ไงเฮ้ยพี่บุ๊คแกอย่างนี้ได้อะ
อุ้ยกรอบนอกนุ่มใน
<laughs> น้องภูมินตื่นเต้น หนูเคี้ยวอะไรลูก
หมาฝรั่ง
หมากฝรั่ง
สามารถทำเป็นสลามได้
หนูเอาลังมาให้พี่ปูหน่อยครับคนเก่ง
เอาลังมาให้พี่ปูหน่อยเร็ว
เอาสตีนมาหนูเอาสตีนมา
เอามาให้ยัง
ดูแล้ว เอามาห้องมังนี้ค่ะ
ทำไมทุเรียนต้องมีหนาม
อะไรครับ
ทำไมทุเรียนต้องมีหนาม
มันไม่มีหรอกหนูไม่ชอบกินเฉยๆ
ก็สั่นเลย
<laughs> หนักนะลูก เอาวางไว้ เดี๋ยวมันก็ทับมือหนูหรอก
แตกปัง แล้วกัน มาดูกันว่าข้างในจะเป็นยังไงครับ
นั่งดูครับ เฮ้ยพี่ปูเก่งจังเลยอะ <laughs> หญิงปูทำได้ทุกอย่างเลยค่ะ
อย่าเพิ่งพูดค่ะ ไม่รู้ว่าจะออกมาหน้าตายังไง
<laughs> จะเละหรือว่าจะปกติ
มันก็เป็นจริงๆแหละอยากกินไอติมอ่ะ อยากกินไอติมอะไรเนาะ
ไม่กินหรอกไอติมเขาขี่ไว
เขาไม่อยากขายให้เราหนู พี่ปูต้องแกะตั้งแต่เพียมันน่ะ
อุ๊ยทำไมมันเป็นอย่างนั้นคะ
ทำอะไรไม่เป็น
พี่ปูทำไมมันเป็นอย่างนั้น
พี่ปูทำอะไรไม่เป็นเลย
เพียตั้งแต่เพียเราต้องออกทีละเพียงมัน ต้องเป็นอย่างนี้เนี่ย
อุ๊ย เป่าอะไร
คุณพ่อเป่ากับได้
ดูฝีมือการแกะค่ะ
เละไปหมด
เละแล้วค่ะ เละแล้วค่ะ
เละ
ไปทั่วที่ไปได้
พี่ปูบอกว่าเป็นการปอกทุเรียนที่เละมากนะคะ ดูน้องภูมินนั่งรอค่ะ
อ๋อ อืม
จะได้กินไหมเนาะ
ยิ้มไหนบุ๊บนี่บอกปอก
อะไรพี่นาคิน
แหกนะ
<laughs> เป่าได้แล้ว เก่งจังเลย
ค่อยๆออกได้แล้ว เป่าลูกโป่ง อือหือฟอง
และแล้วก็ได้กินค่ะ สวยงามนะจ๊ะ
ได้อยู่เด้อเอาจานมาปอกเอาจานมา
สวยงามแต่เละอยากกิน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 งามแต่เละ
สวย ได้อยู
น้องภูมินเขาบอกว่าอยากกิน
่
อย่าพึ่งใจเย็นๆครับ
ติดมาแล้ว
เดี๋ยวต่อไปพ่อจักรก็จะแกะลูกที่สองนะคะ พี่ปูบอกว่าพี่ปูแกะแล้วมันเป็น ก็ได้อยู่นะ
มันสิสับเอามือเจ้าของ
แต่ว่ามันก็ยังเละอยู่นิดนึง <laughs> พ่อจักรก็เลยจะมาโชว์ฝีมือนะคะ พ่อค้าทุเรียนค่ะ
เดี๋ยวละก็
อร่อยไหม อร่อย ถูกใจน้องภูมินเขาละ มันเป็นยังไงลูก รสชาติ
อร่อย
กรอบเหรอ อันนี้สวยค่ะ แต่ว่าฝั่งนี้ไม่สวยนะคะ <laughs> พี่นาคินลองชิมสิ อันนึง ลองดูพี่นาคิน
ไม่
มันสุกหรือเปล่านะ
มันเหม็น
มันไม่สุกเหรอ
คนไม่ชอบก็คือไม่ชอบแหละ
มีดมันบ่คมดอก
อร่อยจุย
ลูกใหญ่มากเลยครับ เรามาดูการแกะทุเรียนของพ่อจักรกันนะคะ นี่พ่อจักรแกะแบบนี้พี่ปุ๊ พ่อจักรตัดขวนก่อน <laughs>
เฮ้ย
วิน้องภูมินหมดแล้วอะ น้องภูมินหมดแล้ว อร่อย เลียมือเลยจ้า ว้าว ลูกนี้สวยค่ะ
โอ้ยอยากกินอ่ะ
เหมือนหนูเลยตะเปาะเนี่ย เดี๋ยวได้แป๊บนึง
ไอ้
อ่ะ สีสวย
นี่นะ ลูกมันหูเลย
ฟินมาก น้องภูมินบอกฟินมากค่ะ อร่อยใช่ไหมครับ อืม
เอาละ
ลองกัดดูลูก มันไม่เหม็นหรอกหนูลองกินดูก่อน
เอาหมดเลย กัดเลยก็ได้กัดเลย
เป็นยังไงคะ
ไม่อร่อย
<laughs> ไม่อร่อย
ดูมัน
ว้าว ของพี่ปูสวยเนี่ย
อุ้ยอันนี้ ทำไมลอกออกล่ะลูกอันเนี้ย
พี่นาคินนั่งเป็นกำลังใจให้ป้าจ๋าค่ะ
พ่อนี่ทำงานอยู่ไง พ่อก็เลยรีบ
นี่ มันตรงร่องมันพอดีเนาะ มันดังกวักๆเลย
เอานี่จ้าพ่อจ้า เก็บ
เมื่อก่อนพ่อจ๋าขายทุเรียนนะ จริง
จริงเหรอพ่อจ๋า
เมื่อก่อนพ่อจักรขายทุเรียน
พูดจริง
พูดจริงๆ ถามพ่อจักรสิ
จริงเหรอพ่อจ๋า
ขายทุเรียน ขับรถขายตามหมู่บ้าน
แต่ทำไมลูก ทำไมพ่อจ๋าขายทุเรียนแต่ทำไมลูกไม่ชอบกินเลย
<laughs> พ่อจักรแกะเสร็จแล้ว ว้าว สวยจังเลย
ลองเป่าสิ พระราชาทุเรียนมาแล้ว
พระราชาทุเรียนค่ะ ตกตกตกระวังตก เดี๋ยวเรามาดูพี่นาคินลองกินทุเรียนกันนะคะ เอาลองดู ไม่ลองไม่รู้ลูกมันอร่อยอยู่
ทำไมเรากินหมากฝรั่งแล้วมันต้องหัวรสชาติอ่ะ
กัดแบบเป็นคำเลยครับ เป็นคำเลย แล้วก็เคี้ยว เคี้ยว <laughs> อร่อยไหม เนี่ยหนูต้องเปิดใจ อร่อย เห็นไหมล่ะบอกแล้ว
อร่อย
อร่อยไหม
อร่อย
<laughs>
การหาทำ
เหมือนโดนบังคับเลยนะหนู